สามารถพิเศษเนาะเริ่มที่น้องแมวน้ำตัวใหญ่ไซส์บิ๊กของเราตัวนี้ก่อนเลยค่ะ น้องแมวน้ำตัวใหญ่ๆตัวนี้เป็นน้องแมวน้ำเพศผู้นั่นเอง อายุเท่าไหร่แล้วตัวใหญ่ขนาดนี้ตอนนี้ 16 ปีแล้วนะคะ เป็นน้องแมวน้ำสายพันธุ์แอฟริกาใต้อ่ะมีชื่อว่าอะไร บอกชื่อให้กับท่านผู้ชมรู้จักสักนิดนึงค่ะ อันนี้คือชื่อนะเอาบอกไปอีกรอบสิคะลูกค้า โอเค อันนี้มาเลยให้เราฟัง เอาไม่ใช่ อันนี้คือชื่อนะเขาแนะนำตัวเองค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้ชื่อน้องติ๊กนั่นเอง มาพร้อมกับคุณหนุ่มพี่กระต่ายและพัฒนันค่ะ
เห็นไหมปรบมือแล้วลูก
ติ๊ก
เอาน้ำปรบมือแล้ว
หนุ่มใหญ่ใจดีของเรานั่นเองนะคะรู้จักกับน้องติ๊กกันไปแล้ว มาดูฝั่งขวามือท่านผู้ชมบ้าง ตัวนี้ไม่ใช่ลูกแมวน้ำนะ เล็กๆแบบนี้เชื่อไหมคะว่าอายุเท่าน้องติ๊กเลย 16 ปีแล้วแต่ทำไมตัวเล็กจังเลย เป็นน้องแมวน้ำเพศเมียนั่นเองสวยๆมีชื่อว่าอะไร แนะนำตัวหน่อยค่ะ นี่เลย อันนี้หลับในนะ เอาบอกไปรับไหมคะลูกค้า เอายังยังเดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอ้ยอันนี้ก็รีบเหลือเกิน อันนี้ผิดคิวหรือเล่นคะเอาผิดคิว อ่ะไม่ถามแล้วนะไม่งั้นไม่ได้โชว์แน่เลยนะสำหรับสาวสวยของเราตัวนี้มีชื่อว่าน้องโบค่ะ มาพร้อมกับคุณหนุ่มพี่ทาวินค่ะ
ปรบมือปรบมือแล้วมังกรปรบมือแล้วลูก
น้องโบ ชอบมาก ไม่ได้พูดท่านผู้ชมค่ะเน้นปรบมือเนาะอ่ะเราไปดูโชว์แรกกันเลยดีกว่า โชว์แรกพบกับโชว์ของหนุ่มใหญ่น้องติ๊กก่อนเลย เขามาพร้อมกับลูกกอล์ฟหนึ่งลูกนะเดี๋ยวพี่กระต่ายจะโยนลงไปในน้ำถ้าพร้อมแล้วโยนลูกกอล์ฟเลยค่ะ ความสามารถนี้เรามาดูกันว่าน้องติ๊กภาษาจะสามารถเก็บลูกกอล์ฟขึ้นมาให้พี่กระต่ายได้หรือเปล่า แล้วถ้าเอามาได้ เขาใช้ส่วนไหนในร่างกายในการเก็บลูกกอล์ฟโอ้ ง่ายมากรวดเร็วทันใจมาพร้อมกับลูกกอล์ฟหนึ่งลูกเรียบร้อย ใช้ส่วนยาวๆนะคะที่มีความแข็งแรงเก็บลูกกอล์ฟขึ้นมาค่ะ แต่การใช้หนวดยังไม่หมดนะ คราวนี้เราไปดูน้องโบบ้าง เดี๋ยวน้องโบนะคะจะเป็นโอ้มีตะกร้าด้วย อันนี้เล่นอะไรคะ มีตะกร้าบวกกับลูกเทนนิสนะเดี๋ยวโยนมาให้เก็บค่ะ น้องโบ มาดูกันที่ว่าน้องโบจะสามารถเก็บลูกเทนนิสใส่ลงในตะกร้าได้ทั้งหมดกี่ลูก เอ๊ะเล็งดีๆน้องโบจ๋าพร้อมแล้วเทนนิสลูกแรกน้องโบ
น้องมังกรเห็นไหม
มาโอ้โห มาลูกสองโอ้ยหล่นตรงหน้า อยู่ไหนคะพี่คะใส่ตะกร้าเอาลูกที่สามไปแล้วเรียบร้อยนะตามด้วยลูกที่สี่ลูกที่ห้าลูกสุดท้ายเรียบร้อย ประสาทสัมผัสค่ะประสาทในการรับของเขา วดเร็วมากนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็บวกกับดวงตาค่ะที่มีความกลมโตเพราะฉะนั้นการมองเห็นค่อนข้างชัดเจนค่ะแต่ยังไม่หมดนะใช้หนวดเก็บลูกกอล์ฟ ใช้ปากเก็บลูกเทนนิสไปแล้วคราวนี้เรามาดูการใช้คอเก็บห่วงรับห่วงโชว์กันบ้างนะคะถ้าพร้อมแล้วห่วงแรกสำหรับน้องโบมา ไม่พลาดค่ะ ลงมาไปไหม ออกห่วงสามห่วงที่สี่ได้ไหม มา น้องโบ อันนี้ช่วยเก็บด้วยเหรอคะเอาสุดท้ายเร็ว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  รับอย่างเดียวนานๆมันก็ธรรมดาไปนะทดสอบนิดนึงง่ายๆหลับหรือเปล่าอ่ะน้องโบพักก่อนมาดูความสามารถของหนุ่มใหญ่กันบ้างน้องติ๊กโชว์อะไร
น้องการเห็นไหมลูก เออปรบมือด้วย
มีห่วงกับเขามาเล่นเหมือนกันกันท่านผู้ชมคะแต่ห่วงใหญ่ๆแบบนี้ไม่ได้มารับโชว์นะเดี๋ยวมากระโดดโชว์แล้วกันค่ะโอ้ ตัวใหญ่ขนาดนี้จะกระโดดแล้วลากครูฝึกลงน้ำไปด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะกระโดดอย่างเดียวก็ยากแล้วเนาะนี่ต้องให้รอดห่วงด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องติ๊กทำได้ไหมพร้อมแล้ว1 2 3มาติ๊กรอดไหม ง่ายๆสบายมาก ขอบคุณน้องโบค่ะอันนี้จ้างมาแพงไหมคะประมาณ20แต่เล่นให้แบบ200เลยนะอันนี้ของจริงค่ะท่านผู้ชมคะหนึ่งห่วงโชว์ไปแล้วเดี๋ยวต่อไปมาดูลีลาของ9ห่วงกันบ้าง อันนี้ไปไหนคะ รอน้องติ๊กก่อนสักอีกสักครึ่งวัน อ๋อไม่ถึง อ่ะน้องใหญ่ประจำที่แล้วนะเลงไปที่9ห่วงดีๆเอาครูฝึกของเราลงน้ำนะลูกค้า
ดูไหมลูกเห็นไหม เห็นแมวน้ำไหมแมวน้ำน้องกันเห็นแมวน้ำไหมลูก
แต่ลงก็ไม่เป็นไรนะรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วเอาพร้อมแล้ว1 2 3มาติ๊กติ๊กตามไปไหมลูกอรอดไหม ขอบคุณค่ะ อันนี้ปรบมือเหมือนอยากเล่นด้วยอ่ะโอ้โหน้องติ๊กนี่เขาเป็นหนุ่มที่ขี้เล่นมากนะชอบ